นี้นำเสนอเรื่อง นาฏยศัพท์นะครับ เป็นวิชา หนึ่งใน วิชานาฏศิลป์นะครับ เราเรียนนาฏศิลป์นี่ ต้องรู้จักพื้นฐาน นะครับ พื้นฐานหลักๆก็คือนาฏยศัพท์ นะ แล้วก็ภาษาท่านะครับ ทั้งนาฏยศัพท์ทั้งภาษาท่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้และเข้าใจนะครับ เพื่อ สื่อสารถ่ายทอดและเข้าใจ ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ นาฏยศัพท์ จริงๆแล้วนาฏยศัพท์มีสองคำนะครับ คำที่หนึ่งก็คือคำว่านาฏยะ แล้วก็คำว่าศัพท์ สองคำนี้มีความหมายนะครับ นาฏยะก็คือการไล่ลำ การรำนะครับ ศัพท์ก็คือคำศัพท์ งั้นนาฏยศัพท์มารวมกัน เกิดคำใหม่ขึ้นมาที่แปลว่าคำศัพท์ ที่เกี่ยวข้องกับการ รำ นะครับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการรำหรือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ไทย นะครับ เราจะเรียนรู้นาฏศิลป์เราต้องรู้คำศัพท์ความหมายตีความหมายได้เข้าใจความหมายได้ นะครับ นาฏยศัพท์ตัวแรกเลยที่ครูจะนำเสนอในอาทิตย์นี้ในชั่วโมงนี้นะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้จะมีอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ เนื้อหามันเยอะทีเดียวนะครับ ชั่วโมงแรกนี่ครูจะพูดถึงเรื่องของการจีบ <laughs> พูดคำนี้นะเด็กๆวัยรุ่นก็กำลังสนใจเลยนะจีบนี่ คนละเรื่องนะครับคำว่าจีบอาจจะเป็นคำพ้องเสียง นะครับ ที่น้องเข้าใจที่นักเรียนเข้าใจนะครับ จีบในที่นี้เป็นเรื่องของกริยา กริยาการใช้ท่าทาง สื่อความหมายในการไล่ลำนะครับกริยาในที่นี้นะครับเป็นกริยาที่การใช้มือครับนักเรียนจีบนี้คือใช้มือ อาจจะมีกริยาทางร่างกายมีการย่อตัวย่ออะไรก็แล้วแต่แต่มือที่ กรีดกายไล่ลำเนี่ยมันจะมีความหมายแฝงอยู่หมดนะครับ นั้นคำว่าจีบก็คือกริยาของมือนะครับตั้งแต่หัวแม่มือหัวแม่ นิ้วชี้ใช่ไหมหัวแม่มือนิ้วชี้ นิ้วนู่นนิ้วนี่มันจะมีการสัมพันธ์เป็น เป็นการไล่ลำ ที่ครูเรียกว่าจีบนะครับจีบ มาดูจีบแรกดีกว่าเนาะ อ่าจีบแรกจีบ หงายจริงๆแล้วจีบมีหลายรูปแบบนะมีหลายลักษณะนะครูเริ่มต้นที่จีบหงายก่อนนะ จีบหงายมีหงายด้านหน้ามีหงายด้านข้างอะไรก็ว่ากันไปนะลูกนะอย่างตัวอย่างภาพนี้เป็นจีบหงายด้านหน้าใช่ไหมครับ จีบหงายนี่คือจะหงายท้องแขนขึ้นนะครับน้องเห็นท้องแขนใช่ไหมครับ มีหงายท้องแขนขึ้นมานะครับ มีหักข้อมือ เอานิ้วโป้งไปแตะที่ข้อที่หนึ่งของนิ้วชี้ แล้วก็นิ้วที่เหลืออีกสามนิ้วกรีดให้สุดเลย คุณนโรจน์จะพูดเทคนิคนี้ว่า หักข้อจับจีบกรีดนิ้ว อ่าหักข้อก็คือหักข้อมือข้อมือที่ต้องหักนะครับ หักข้อจับจีบอ่าเอานิ้วโป้งไปแตะที่นิ้วชี้ข้อที่หนึ่งอันนี้คือจับจีบกรีดนิ้วเออนิ้วที่เหลือทั้งสามนิ้วนี่กรีดออกอ่า นี่คือจีบหงายนะครับ จีบหงายคือหงายท้องแขนขึ้นนักเรียนเห็นไหมครับเห็นท้อง ขออภัยนะครับนี่เป็นจีบคว่ำนะครับจีบคว่ำก็พลิกท้องแขนลงมานะครับ อ่าต่อไป ก็คือจีบหลังอ่าจีบหลังเป็นการส่งแขนไปด้านหลังครับส่งแขนเหยียดตึงนะครับ ยังหักข้อเหมือนเดิมนะครับหักข้อมือเห็นไหมครับแล้วก็จับจีบก็คือเอานิ้วโป้งไปแตะที่ข้อที่หนึ่งของนิ้วชี้ให้เรียกครูเรียกจับจีบ ต่อไปก็กรีดนิ้วออกเหมือนเดิมครับเหมือนกับเมื่อกี้นะครับ หักข้อจับจีบกรีดนิ้วอ่าเทคนิคครูนโรจน์นะครับทีนี้จีบหลังก็คือส่งไปด้านหลังนั่นเองนะครับ สังเกตดูว่าพลิก พลิกท้องแขนใช่ไหมเอาท้องแขนลงแล้วแต่ว่าพลิก พลิกฝ่ามือให้หายขึ้นนะครับอ่า ต่อไปจีบปลกอ่าจีบปลกจีบปลกนี้ครูนโรจน์เคยสอนมันนักเรียนอาจจะคุ้นชินจีบปลกข้างหน้านะนี่คือภาพตัวอย่างของจีบปลกข้างนะครับจีบปลกมี ปลกหน้าปลกข้างจีบปลกก็คือคว่ำนะฮะจีบคว่ำแต่ว่าช่วงแขนนี่มันไม่เหยียดมันไม่เหยียดตรงนะมันมีหัก หักข้อศอก นะข้อศอกนี่ตั้งฉากเลยนะครับ นะผู้หญิงกับผู้ชายอาจจะแตกต่างกันนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ตัวพระกับตัวนางใช่ไหมครับผู้ชายก็ครูเรียกว่าตัวพระ ผู้หญิงครูเรียกว่าตัวนางนะครับอาจจะดูสง่างามหรืออ่อนช้อย ว่ากันไปนะครับ จีบปลกนี่ชี้มาที่หางคิ้วนะครับนิ้วชี้นี่จะชี้มาที่หางคิ้ว เห็นไหมถ้าใครเคยรำกับครูตอนป สอง ป สามจะคุ้นชินนะครับ เอียงศีรษะเล็กน้อยนะเอียงศีรษะพองามนะไม่ใช่เอียงทั้งตัวนะเอียงแค่พองามนะครับ ต่อไปจีบปลกหน้านักเรียนนะนี่จีบปลกหน้าหลายคนเคยสอบกับครูบ้างแล้วนะจีบปลกหน้า
มันนอนอยู่นั่นน่ะ เมื่อไหร่ ไหนวันนี้
ก็ยังชี้มาที่หางคิ้วเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าย้ายตำแหน่งข้อศอกที่อยู่ด้านข้างเมื่อกี้ครับมาอยู่ด้านหน้านะครับ มาอยู่ด้านหน้าก็กลายเป็นจีบปลกหน้า จีบนี้นะครับคือจีบหงายชายพกครูนรนเรียกว่าจีบ หงายเหมือนเดิมนั่นแหละ ใช้คำว่าจีบหงายนี่แหละแต่ว่ามันจะมีตำแหน่งการวางปกติจีบหน้าของลูกนี่แขนตึงใช่ไหมครับอ่านี่เอาลดแขนลงมาครับให้จีบมาอยู่ที่ชายพกก็คือระดับหัวเข็มขัดเขาเรียกชายพก บางคนบอกอันนี้ชี้ไปชี้ไปที่สะดือลูกอ่า เดี๋ยวชี้ชี้ไปที่สะดือในเคล็ดลับนี่เคล็ดลับเทคนิคนะครับเทคนิคเหมือนที่ครูบอกว่า
เลือก จะไปให้เด็กตัวมาทำบ้านอะไรนะ
จีบปลก ให้ชี้ไปที่หางคิ้วนั่นแหละอ่าพอจีบหงายชายพกนี่
นั่นบ้านอะไร
เอานิ้วชี้ชี้ไปที่สะดืออ่าแต่ว่าอย่าลืมนะครับนิ้วที่เหลือทั้งสามต้องกรีดออกเหมือนเดิมนะแล้วก็หักข้อมือเหมือนจีบทั่วไป
ไหนว่า
จีบนี้นะครับแตกต่างจากจีบทั่วไปนะจีบนี้จะเห็น พี่น้องชาวลาวจะใช้ท่าจีบนี้เยอะนะครับ ครูเคยเห็นลำลาวนะครับลำวงลาวก็มีนะครับ แต่ของไทยก็มีนะครับครูเรียกชื่อนี้ว่าจีบล่อแก้วเป็นท่าลำเฉพาะท่าลำล่อแก้วนักเรียน นะไม่ใช่ลำจีบโดยทั่วไปนะเป็นลำเฉพาะเพลงนะครับ ชื่อว่าจีบล่อแก้วนะฮะ เป็นท่าลำเฉพาะขึ้นมาก็เลยมีท่าจีบล่อขึ้นมาก็เรียกว่าล่อแก้ว เดี๋ยวจะเล่าเรื่องที่มาของคำว่าล่อแก้วให้ฟังในคาบต่อไปนะครับ จีบล่อแก้วนั่นเองนะครับ วันนี้ครูพูดแค่เรื่องจีบก่อนนะครับเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ แต่ละส่วน